ทีนี้ทางใบที่ฉีดพ่นอยู่
นั่นเลยพี่น้องเป็นไอ้นั่น
ก็ใช้ตัวแบล็คแคทกับน้ำแร่นะครับ ถึงทีนี้สำหรับเรื่องผลการใช้ที่ว่าฉีดทางใบตอนนี้พอใจประทับใจพันปรือมั่ง
ประทับใจคือยอดมันนั่นแน่น ยอดมันไม่อด ยอดมันขึ้น
ครับ
เออ ยอดมันขึ้นโอเคอยู่
นี่ขนาดลมนี้นะ
ใช่
อันนี้ก็คือเรายังเห็นเรื่องของการต่อยอด ในเรื่องของการออกดอก ในเรื่องของการติดลูก ว่าตอนนี้คือประทับใจ
ใช่
สำหรับปุ๋ยแบล็คแคท
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าให้คะแนนแบล็คแคทตอนนี้เราให้สักกี่คะแนนได้เต็มร้อย
เต็มร้อย โอเค สัก 70
ให้ 70 คะแนนนะ ลองแลก่อนสำหรับดินแบบนี้นะ
ใช่
วันก่อนได้ฉีดเอาแบล็คแคทฉีดลงดินกันไหม
ฉีด
นะครับ
ฉีดทุกครั้งที่ฉีด
ถึงตอนนี้ทางใบเนี่ยเราฉีดพ่นอยู่กี่วันทีนะครับพี่เลี้ยงครับ
พี่โมจะฉีดอยู่ 5 วัน 7 วันแต่ว่าล่าสุด
โอเค
แต่ว่าคือช้าไปนะ
ก็คืออยู่ประมาณช่วง 5 ถึง 7 วันนะครับ ถึงกาฉีดพ่นไปแล้วนอกจากเรื่องของการต่อยอด เรื่องของการเจริญเติบโต หนุ่มถามว่าเรื่องผลผลิตน้ำหนักดีไหมแตง
น้ำหนักดี
ถ้าเกิดเราเคยปลูกแตงมาก่อนไหม
ปลูก
<coughs> ก่อนหน้านี้ที่เราปลูกแตงเนี่ย <coughs> เราเจอปัญหาเรื่องอะไรอะ เรื่องน้ำหนักดีมาเลยแต่ก่อน ก่อนที่ไม่ได้รู้จักกับหนุ่ม ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของร้านทรัพย์พัทลุงเกษตรอินทรีย์ที่
น้ำหนักของแตง พี่ว่าก็มัน แต่ว่านี่มันดีกว่านะ ดีกว่า
ดีกว่าเดิม
ดีกว่า ดีกว่าดีกว่า
ครับ
ดีกว่า
ถ้ามันเราเก็บใส่ถุง
เก็บมาตักมาถุงหนึ่งมือ เออ ได้กิโลเอง
ซึ่งมั่งนี่ถุงได้สักกิโลได้
ถุงอันปีได้กิโลนั่น แต่ว่าเก็บถุงดำหนึ่ง เกือบ 10 โลแล้ว ถุง 10 โลได้แล้ว
ครับ ถ้าเล็กแต่ก่อนได้ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
7-8 โลนี่
7-8 โล อันนี้ได้เพิ่มมา 3 โล ตอนนี้โลกี่บาทล่ะ
เอาไปส่งน้องเอง <laughs> โลปีกายไปโล 20
ถ้าโล 20 3 โล 3 3 2 6 ได้ 60 บาทแล้วได้เพิ่มมา ได้กินขนมจีนได้กี่ชามอะ สี่ชามเนี่ย ชาม 15 บาท
อันอะไรมันขึ้นอยู่นั่น
ครับ
กับว่าแตงดูนี่
ถึงของพี่เล็กแต่ก่อนที่เราเคยปลูกแตง <coughs> เราเคยเจอปัญหาเรื่องแตงยืนต้นตายไหม ยืนต้นตาย โคนแตก เถาตาย
ใช่
เคยเจอไหม
เจอ
ซึ่งไงนี่ที่เจอมาแล้วพันปรือมั่ง